กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน470 บาทนะกับเกม Mahjong Ways2 ของเราเหมือนเดิมนะมาขออนุญาตไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ5 บาทมา ขนมพระเจ้าชายของเรานะจังหวะนี้วายมา2ตัวแล้วโอ้โหยังไม่ไหลเลย แล้วไข่มาฟองเดียว มา ขนมพระเจ้าชายมาหยอกโอ้โห5อย่างสวยเมื่อกี้ เฮ้ย
五条
3 2น่าจะ3มา แต่อู้แต่5เมื่อกี้สวยจริงเนี่ยสีแบบเหลืองๆเลยเหลืองเป็นแถวเลยขาดแค่ช่องแรกตัวเดียวอ่ะ ถ้ามานะไหลไปน้ำเป็นหน้า
五条
มาอย่างนี้เอ้าโอ้โหวายมายังไม่ได้ไหล มาอย่างนี้2โอ้โห2ขีดไม่มี พอยอดชายกู โอ้ดู5อีกแล้วเฮ้ยสวยจัดเลยอะไรวะ มันก็ไม่ยอมนะแม่งก็ไม่ยอมนะไอสัตว์ ไม่ ไม่ไหลวะ ยังไงพอยอดชาย2ไม่ได้ มาโอ้โห
三筒
2โอ้โหคนละ2ไอสัตว์
二条
2อย่างนี้อ้าว2อย่างนี้แล้ว2อย่างนี้แล้วก็2อย่างนี้โอ้โห โอ้โห2อย่างนี้เอ้ยชายโอ้พระเจ้าชายกู
全
มาวาย ไหลสี่เหลี่ยมไปแล้ว3ช่องแรกอย่างไงเรียบร้อยแล้ว2กลมช่อง3 2กลมช่อง3ไม่เข้าเฉยเลยมา โอ้โหพ่อเจ้าชายกู ยังไงยังไงยอดชาย เอาไหลหน่อยเอาไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อยพ่อโอ้โหพ่อเจ้าชายกู
五条
อย่างเงียบนะ โอ้โห อย่างเงียบชายอย่างเงียบนะชาย5โอ้โหไม่มาผิดช่องอีก โอ้โห พ่อเจ้าโอ้ยพ่อเจ้าชายกู พ่อเจ้าชายกูมาเฉยเลยไอ้สัตว์ โอ้โห กว่าจะมามึงมา2เลยนะ เกลือ1อ่ะเอ้ยไม่เกลือจังหวะนี้ไหลอะไรไหล3ไป1ทีแล้วภาษาจีนยังไงไม่มี เกินคาดไอสัตว์มาเฉยเลยสัตว์มาเฉย มาเกลือ โอ้โหเชี่ย วายมามึงยังไม่ไหลนะไอสัตว์โอ้โห นี่ สักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งจังหวะนี้แล้วภาษาจีนยังไงโอ้โหลงผิดช่องภาษา พระเจ้าชายภาษาจีนน่ะ 2รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย โอ้ยแตกอยู่จังหวะนี้5กลม2กลมได้ไหลไป1ทีแล้ว3ช่องแรกยังไงพ่อยอดชายโอ้โหไม่มา โอ้โห มาให้กันหน่อยเขาไม่ได้นะเพราะจะจ่ายกู สภาพ76 บาท จะรู้อ่ะ โอ้โห ไม่ได้เลย มายังไง เสียดายอ่ะโอ้โห น่าจะมานะ3 ไม่มานะ2ก็ไม่ได้ โอ้ย5มึงได้ลงช่องอื่นดีอย่างวะไอ้เหี้ยช่องที่มึงควรลงแม่งไม่ลงนะไอ้ สลัดผักเอ้ย2ไม่มีโอ้โหไปลงช่องแรกสภาพ โอ้โห ไม่ต้องลงต้องลุ้นเลยไอ้เหี้ยเห็นแบบ ขอบไอ้เห็น นิดเดียวนี่รู้เลยไม่ใช่คู่มันนั่นไงไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาให้หน่อยพ่อยอดชายเอาหน่อยพ่อยอดชาย2กลมนี่ไหลเอ้ยแล้วสาขีดจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วอะไรสี่เหลี่ยมเลยไหลไปหนึ่งทีเอ้ย โอ้โห ให้มันไหลหน่อยพ่อยอดชายโอ้โห2ฟอง เอาหน่อยเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยยอดชายสัตว์เกลือเอาหน่อยยอดชายเอ้ย โอ้โหมึงจะเกลืออะไรขนาดนั้นพ่อยอดชาย โอ้โหโอ้โห เอ้ย โอ้ยสัตว์โอ้โหกว่ามึงจะแตกให้เหี้ย สภาพ สาจีนไม่ได้อีกโอ้โหสีเขียว มาจังหวะนี้5ขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว5กลมยังไงเรียบร้อยวาย3ตัว5ขีดซ้ำไปอีกหนึ่งรอบแล้ว3ช่องแรก ไม่ได้เสียดาย3ช่องแรกน่าจะมา โอ้โหพ่อเจ้าชาย ขออนุญาตขยับเบ็ดนิดนึงนะพ่อเจ้าชาย โอ้โห ยอมเลยพ่อเจ้าชายบทจะมามึงก็มาแบบเนี้ย แล้วมึงก็ดูดที่หายเลยเมื่อกี้กว่ามึงจะแตกให้กูไอสัตว์ ยังไงพ่อเจ้าชาย มึงอีกตัวนะมึงอีกตัวพ่อเจ้าชายมึงรู้สึกว่าเกลือโอ้โหโอ้ยใจเย็นพ่อเจ้าชายเอ้ยฟองนึงฟองนึงเฮ้ยเรียบร้อยหมาเฉยเลยไอสัตว์ โอ้โห มาเฉยเลยว่าอย่าเกลือพอเลยขอเลยอย่าเกลือเลยขอเลย ขอเลยจังหวะนี้5ขีดไป5ขีดได้ไหลไปแล้ว2ขีด2ไม่ได้2กลมก็ไม่ได้ โอ้โห2ขีดก็ได้2กลมก็ได้เมื่อกี้ เสียดายจังหวะนี้2กลมไป2กลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว3ช่องแรกไม่มีโอ้โห สภาพ มาจังหวะนี้อะไรไหลอะไรไหล3ไป1ทีแล้ว5กลม5กลมแตกไปดอกนี้แล้ว5ขีดมาอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหเหี้ย 2,000 โอ้โหเหี้ย เฮ้ยสัตว์โอ้โหคูณ10ด้วยเมื่อกี้ โอ้โห
五条。
มายังไง2กลมไป2กลมได้ไหลไป1ทีแล้ว3ช่องแรกยังไงพ่อหนุ่ม ไม่เข้า โอ้โห ทำรอบสุดท้ายยังไง2รอบสุดท้ายยังไง เฮ้ย
二条。
2กลมไป2กลมได้ไหลไป1ทีแล้ว3ช่องแรกโอ้โหไม่มี โอ้โหเหี้ย มาแบบซุ่มๆนะมึงไอสัตว์โอ้โหว่าจะมามึงเข้ามาเฉยเลยเหี้ย โอ้โห 3,300 สภาพ โอ้โห พอดีกว่าทุกคน หากใครที่ชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม